ป้าตัว
มาเป็นประจำรถให้หน่อยเดี๋ยวจะ
อุ้ย
พาอายแกคุณอาทิตย์นี่
อะไรนะ
พาอายอย่างเงี้ยอายเขาน่ะ
โอ้ สุดจัดเลยครับสองคัน
ไอ้ทองทวี
ฮะ
ติดตามด้วย
โอ
ถึงห้น้าตาอาจจะเหมือนโจรนิดนึง
ขโมยแล้วก็มาด้วย
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับกับพี่เละครับ
หน้าเหมือนโจรอย่างเดียว
ช่องฟ้าใสไรเดอร์ครับนี่ อยู่นี่เลย
ฝากติดตามด้วยครับไอ้ทองทวีวันนี้มา
กำลัง แกกำลังทำคลิป
ลำแบบหล่อๆเลย
โอ้โห หล่อจริง
เดี๋ยว
เหรอพี่
พร้อมรวมทีมเมื่อไหร่แจ้งฟ้าใสไรเดอร์ได้เลย
อ๋อ ไอ้นี้ไอ้นี้ ตัวจริงมันแล้วคือรุ่นอะไรพี่เนี่ย
เอส เอส ครับ
เอส
นี่คอร์ดนี่ S
อ๋อนั่นเออคอนคอร์ดใช่ไหมตัวนั้นอ่ะเออผมก็
ใช่ นี่ S จะใส่ถังคอร์ด
ผมก็พยายามนึกชื่ออยู่เอ๊ะมัน
จะใส่ถังคอร์ด
เออ อืมยามาฮ่าคอนคอร์ดเนาะสมัยก่อนเนาะ
ใช่รุ่นเก่างานรุ่นก่อนอ่ะ
ครับโอ้สเตอร์เล็กติดเลยคันนู้น
ครับมันนู้นเล็กแจ๋วเลยใส่ป้ายพี่
โอ้อาศัยปลายอย่างเดียวรอบจัด
รอบจัดก็ไม่ต้องห่วงอาศัยปลาย
ว้าตัว นี่ครับ
แม่กระบูก็กินขาดแล้วพี่
ว่า คาบูเลียมเหรอ
กระบูเหลี่ยมเห็นไหมน่ะแค่กระบูก็กินขาดแล้วกันนู้นน่ะ
โอ้ ใส่คาบูเลียมเลย อ่าตัว ใส่ท่อไบด้วย
ประมวล
เสียงเพราะเลย สู้แดดหน่อย เอาแสงใช่ไหมพี่ <laughs> แต่เขาว่าเด็กๆกลับบ้านบ่
ฮะ กลับบ้านนะไปบ้านนะ
อ๋อ
ไปตะโกนไปโอ้ไปหลายที่เลย
บ่ อันนี้ไปเอาอยู่ไอ้คลองขวางมา แถวบ้านปาวัน
ลุงเหรอ
ครับ นี่ครับ วันนี้เราผ่านหน้าร้านพี่เละพอดีครับผ่านฟ้าใสไรเดอร์ก็เลยต้องแวะ
พวกกันต้องทักทายกันหน่อย
ครับเสียตินก็เสียตินก็มาเด้มือนั่น แต่เพิ่นกลับเมื่อเลย
หน้าใส่
นี่เลยมาซื้อรถเอาอยู่บางบอนนี่
อ๋อเหรอ
โอ้ไปแล้วเว้ย วิกเตอร์ครับ อืมฟังเสียงรู้เลย
เสียงเอกลักษณ์
อืมคาวานี่เสียงเขาเลยแหละ แต่ถ้าเสียงยามาฮ่านี่แสบหูเลย
แป๊ด
ครับ โอ้โห รถหล่อ
สวยป่ะพี่
ปาดถังปาดถังได้เนียนมากแล้ว อืม ลุง เอาไปขี่
รักสาว
ไปสาบปูนปะ เอาถังอันเอากระมัง
กับบ้านกับบาปูน
ปูน กระบะปูนมัดใส่ดากไปเลย
จบข่าว ทั้งสีอย่างนั่งยากทั้งสี
ฮะ
ทั้งสี
เขาแบบ เราแบบไอ้นี่ไงเราเด่นเราเด่นรถไว้ก่อนใช่ไหมพี่คือ
เราคิดเลยอ่ะ
เอาทำให้แหวกแนวเราเอากระบะปูนใส่ท้ายอะ
เสียเสียบอก
<laughs>
เสียเลยรถแข่ง
โอ้ เนี่ยทุกวันเนี่ยนะ รถเนี่ยราคาบนหน่อยๆได้พวกนี้
ห้าหมื่นอ่ะ
ครับโอ้บางบางคันแล้วล่อเป็นแสนก็มี
ปั้นอ่ะ เก้าหมื่นได้
ครับ เฉพาะเฉพาะสภาพเก่าๆอ่ะ ก็แพงแล้ว
ซื้อจากซ่ามาปั้นใหม่เลย
มันมีที่อูอยู่ที่บ้านอ่ะเด็กมันเอาเครื่องไปขายอ่ะตอนนี้เหลือแต่ตัวรถอ่ะ
ต้อง
อาร์ เอ็กซ์ แซด อ่ะ มันทำเป็นสีเทาลัมโบ
เครื่องไปไหนวะ
เครื่องมันเอาไปขายเฉยเลยไออีกไอคนหนึ่งเอาไปขายนี่ครับตอนนี้ก็
รอตั้งแต่บ่ายแล้ว
พี่เละแกกำลังทำเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำภาพหน้าปกนะครับทำภาพหน้าปกโอ้โห สองคันนี้เป็นแสนนะครับพี่น้อง
อยากไป
สภาพสองคันนี้ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ
อยากไป
ไปดิไปนั่งเล่นดิ
ราคาเป็นแสนนะฮะ
อยากไปอยากไปอยากไป
ว่างก็ตื่นสายเข้ามาก็ได้
แล้วแล้ว
สุดๆเลย
อยู่กันดึก
หยุดใช่ไหม
โอ้โห
ดึกตื่นสายมานั่งเล่นกัน
ไปเลยเดี๋ยวจะไป
เมียก็ไปอยู่ส่งเมียกลับบ้านนอกไปแล้วโธ่ทำไงได้คืนนี้ก็ต้องไปคาราโอเกะต่อ
<laughs> อืม เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังผมทำคลิปอยู่
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวของนู้นดู
อ๋อเออเดี๋ยวเมียดูนะตายเลย
อืม
เออ
รู้ปัด
เครือข่ายเดี๋ยวดู
ตายห่าแล้วเฮ้ยไปได้ไปไปสวดมนต์ข้ามคืนกัน
เออ อืม เดี๋ยวที่บ้านกวดได้ยิน <laughs> อืม สุดยอดเลยเนาะพี่เนาะคนมักเนาะ ผู้เข้าเจ้ามักอู้นี่ดูถ้อยเสียครับ สุดๆเลยคันนี้
เอาเรากลับบ้านมาเลยนี่
ที่แรกเสียตินบอกว่าอย่าพึ่งเมื่อเดี๋ยวมันสิมีงานอยู่สาแก้ว ตีรถไปสาแก้วเลยบัดนี้ก็รอเพิ่นว่า
ก็เลยว่าต้องแลนไปแลนมา
เสีย ครับจักสิเอาจังไดว่าจักมันสิได้แต่ว่าเขาลงงานแล้วแต่ว่าทีมงานน่ะบ่ทันได้ย้ายมา มาตั้งแต่พร้อมกันพุ่นเด้ตั้งแต่ไปซื้อรถแมคโครอยู่ไอ้ไอ้นั่นก็เลย ก็เลยบ่ทันเมื่อกะเมื่อสงกรานต์เทื่อเดียว
แหม่เสียดายขายคันเหลืองกันเนาะ
อ่ะเสียดายทำไมอ่ะ
พูดเสียดายเสียดาย
เหรอ
พี่
ชอบชอบ
เราไอ้ซูซูกิสองสูบอยู่อยู่บ่
อ่ะชอบไม่เอาไว้อ่ะ
เออไปแล้วขาย
ไปแล้วอู้
ถ้าชอบไม่เอาไว้เองอ่ะ
พอดีต้องใช้เงินไปทำไอ้ตัวคันดำไงแน่นอยู่ได้ว่าผู้ใดวะ
ไม่ใช่พวกไม่มีงานมีการเรารู้อยู่
<laughs> นี่ครับ
มันก็ต้องเป็นโจทย์แล้วล่ะก็ต้องวิ่งให้ดี
<laughs> ไม่ถ้าถ้าแกเห็นหน้ากระจกหน้ารถแกก็รู้แล้วว่าเป็นรถ จากไหน นี่ครับ พา มาแวะพี่เล็กก็เลยมาดู พอดี ผ่านมาทางนี้ครับจะเข้าบ้านบ้านไม่ได้อยู่ไกลกันหรอกอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ค่อยได้มีเวลามาแวะเล่นด้วยกันเฉยๆ
อ๋อนี่
โอ้นี่มี
มาอยู่ฝั่ง
ป้ายยัง ป้ายทะบงทะเบียนอยู่ครบเลยเนาะ
ฝั่งขวา
ของเพื่อนเนาะ อืม
กูได้ผมเลยก็ได้
สุดๆเลยครับพี่น้อง พอดี ให้ลุงเราจอดให้ลุงเราสูบยาจะกอกกัน
โอ้
<laughs> พาไปขนในแย่มะพร้าว
โอ้ก็ว่าอยู่
รถรถละพันหา มีผู้ใดเฮ็ดสวนวะ เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เละ
อ่ะ
มีไผเฮ็ดสวนบ่พี่
ผมกลับก่อนนะ
เนี่ยรถละพันหา
ผมกลับก่อนนะ
อืม
อย่างนี้
ไม่ได้ทำแล้ว ขายที่
ขอแบบแรงๆได้ไหม
ไม่เอา ไอ้นี่เป็นคนเดียวเลยผมไม่เอาผมแรงไม่ได้
<laughs> อืม อืม
นี่เป็นคนเดียว แรงได้
ก็คือแบบไม่ต้องแรงก็คือแบบขี่แบบ
ขี่เล่นๆนะเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยนะ
ขอเสียงอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวผมกลับเลยนะ
ขอเสียงอย่างเดียวเอารอดูครับมารอดูมารอฟังเสียงครับ แค่สตาร์ทนี่ก็เสียงนี่ก็อู้ ก่อนสตาร์ทพี่เขาก็ต้อง ปรับจูนก่อนนิดนึง <laughs> โอ้เสียงเพราะมากเลย เสียงหวานเลยอ่ะ ว้า อุ้ย มาดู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  มาดูว่า ความแรงของ มอไซค์สองจังหวะรุ่นเก่าจะเป็นไงมาแล้วครับมาแล้ว ว้า ไปแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณวิ่งน้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผมครับผมกลับเพื่อนนะพี่เละ
สวัสดีครับสวัสดีเขาล่าแล้วเขาล่าแล้ว
ครับครับ ครับผมผมกับกลับกันบ๊ายบายครับพี่ อ่ะ นี่ครับแวะมาเจอพี่เละพี่ชายครูเอครับ ไปแล้วครับ